วันนี้ขอนำเสนอเมนูข้าวหลามไก่ ทำกันง่ายๆรับประทานได้ทั้งครอบครัว เริ่มจากหาไก่ทำความสะอาดเตรียมไว้ แช่ข้าวเหนียวเตรียมไว้ นำกระเทียมรากผักชีพริกไทยมาตำใส่เกลือเล็กน้อย เสร็จแล้วแบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง ต่อมาทำการปรุงรสด้วยผงปรุงรสน้ำปลาซีอิ๊วขาวตามรสชาติที่คุณต้องการ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย เมื่อปรุงรสเสร็จเอาข้าวเหนียวที่เตรียมไว้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วนำไปใส่ในไก่ที่เตรียมไว้ ใส่เข้าไปให้เต็มแล้วทำการปิดให้เรียบร้อย ต่อมาทำการหมักไก่ โดยนำเครื่องที่แบ่งไว้ ใส่ผงพริกแดงลงไป ใส่ไก่ลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วไก่ เอากระดาษฝอยมามาใส่ไก่ลงไปทำการห่อให้เรียบร้อย ต่อมาเอาไปนึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที หลังจากที่นึ่งไก่สุกแล้วจะเอามาย่างต่ออีกประมาณ สามสิบ นาที เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมดูผลงาน ซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้ และแล้วเราก็จะได้ทั้งไก่และข้าวพร้อมเสิร์ฟ และถ้าคุณอยากเห็นเมนูอาหารที่ทำง่ายๆแบบนี้แล้วก็ ให้คุณกดติดตามและการแจ้งเตือน เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดกับเมนูอาหารในคลิปหน้าต่อไป ขอขอบคุณครับ